พระภิกษุหนุ่มกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ความลับของเชน เขาถามอาจารย์ของเขาว่า ทำอย่างไรผมถึงจะลบความคิดและสิ่งรบกวนสมาธิทั้งหมดออกจากจิตใจได้ครับ อาจารย์ยิ้มแล้วพูดว่า ไปกับฉันที่แม่น้ำสิ แล้วพวกเขาก็เดินไปที่ริมฝั่งแม่น้ำ และอาจารย์ก็ชี้ไปที่ก้อนหินขนาดใหญ่ เจ้าเห็นหินนั่นไหม เขาถาม ครับอาจารย์ ภิกษุหนุ่มตอบ เจ้าสามารถยกมันได้หรือไม่ อาจารย์ถาม ภิกษุหนุ่มพยายามยกก้อนหิน แต่หนักเกินไปสำหรับเขา เขาเกรงและดิ้นรน แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะขยับมันได้ เขายอมแพ้และพูดว่า ไม่ครับอาจารย์ ผมยกมันไม่ได้ อาจารย์กล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น คุณได้ทำจิตใจของคุณว่างเปล่าจากทุกสิ่ง ยกเว้นก้อนหินแล้ว ตอนนี้ปล่อยก้อนหินไป พระภิกษุดูงุนงงและพูด แต่จะปล่อยของที่ยึดถือไม่ได้ได้อย่างไรครับ อาจารย์เลยบอกว่า เจ้าพูดถูกแล้ว เจ้าไม่สามารถที่จะเก็บอะไรไว้ในใจได้ ดังนั้นเจ้าจึงสามารถปล่อยวางทุกสิ่งได้ เพียงแค่ตระหนักถึงสิ่งที่อยู่ โดยไม่ต้องคว้าหรือปฏิเสธ เจ้าก็จะทำใจให้ว่างได้